คลิปนี้เป็นการทำนายดวงของคนเกิดวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบห้า เป็นการทำนายดวงแบบภาพรวม มิได้เจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ วันที่ สิบเอ็ด เป็นคนที่ต้องการให้คนดูแลเอาใจใส่ take care มากกว่าคนเกิดวันอื่นๆ จะเป็นคนเจ้าอารมณ์และขี้น้อยใจ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นพรสวรรค์ของเขาก็คือ เขามีจินตนาการอันล้ำเลิศ มีความคิดสร้างสรรค์ประดิษฐ์ประดอยสิ่งใหม่ๆได้เป็นอย่างดี มักจะมีความหยิ่งทรนงในตัวเองสูง
จากสถิติแล้วคนเกิดวันที่ สิบสอง ได้พรจากพระเจ้าในเรื่องต่างๆเกือบทุกเรื่อง ไม่ว่าจะจับหยิบสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ อย่างน้อยก็ทำดีได้ในทุกๆเรื่อง เป็นคนเปิดเผย ตรงไปตรงมา ไม่ชอบถูกเอาเปรียบ และไม่ชอบเอาเปรียบใคร เพราะฉะนั้นการที่เราจะมีเพื่อนที่เกิดวันที่ สิบสอง ได้ เราต้องมีความจริงใจให้กับเขา และเขาก็จะมีความจริงใจให้กับเรา คนเกิดวันที่ สิบสาม เป็นคนที่น่ารักมาก ไม่ว่าจะโดยบุคลิกภายนอกที่อ่อนหวาน แช่มช้อย และภายในจิตใจที่มีความซื่อตรง อ่อนโยน เมตตา ปราณี และเต็มไปด้วยน้ำใสใจจริง มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่น มีความสนใจในการเรียนรู้และปฏิบัติธรรม เป็นคนที่ปราศจากเล่ห์เหลี่ยม มีความรับผิดชอบสูงต่อครอบครัว เพราะฉะนั้นคนเกิดวันที่ สิบสาม ความต้องการในชีวิตที่สำคัญที่สุดก็คือความมั่นคง ดังนั้นเขาจึงต้องทำงานหนัก และทำได้อย่างไม่ย่อท้อ มีความอดทนสูงในการที่จะรอความประสบความสำเร็จ เกิดวันที่ สิบสี่ บุคลิกภายนอกดูอ่อนหวานและขี้เกรงใจ ช่างเอาอกเอาใจ แต่ลึกๆภายในแล้ว เขาจะมีพลังอำนาจ power ในตัวเองค่อนข้างสูง เขาสามารถสร้างแรงจูงใจให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ได้ดังประสงค์ และยังสามารถจูงใจให้ผู้อื่นทำตามที่เขาต้องการได้ ภายนอกดูเหมือนจะเป็นคนเผด็จการ และก็เอาแต่ใจตนเอง แต่เขาเป็นคนมองโลกในแง่ดี ยอมรับความเป็นจริงณปัจจุบันได้ และสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันได้เป็นอย่างดี คนเกิดวันที่ สิบสี่ มีความฝักใฝ่ในรสนิยมทางเพศค่อนข้างสูง วันที่ สิบห้า บุคลิกของเขาค่อนข้างที่จะแตกต่างจากจิตวิญญาณภายในของเขา หมายความว่าเขามักจะแสดงออกบุคลิกภายนอกเป็นคนที่ร่าเริง มีอิสระเสรี กล้าแสดงออก กล้าหาญ แต่จริงๆ อุปนิสัยภายในของเขาแล้ว เขาเป็นคนที่ขี้ใจอ่อน อ่อนไหวง่าย ขี้สงสาร ขี้งอน ซ่อนความอ่อนหวานไว้ภายใน แต่เขาเป็นคนรักครอบครัว รักบ้าน เป็นคนที่มีน้ำใจประเสริฐ มีความรับผิดชอบในสิ่งที่เขากระทำลงไป อย่างดี คุณสมบัติเด่นอีกด้านหนึ่งของเขาคือ มีความคิดสร้างสรรค์ มีพรสวรรค์ในประการประดิษฐ์คิดค้น คิดเห็นประการใด คอมเมนต์ใต้คลิปกันมาได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยค่ะ